ขอบคุณมาที่ คุณลูกชายนะครับเกมบอลจากอีสานนครศิลป์ครับอีกหนึ่งผู้บริหาร ขอบคุณทีมงานดีดีโปรดักชั่นครับคุณออม เอฟ ซี แฟนครับเป็นกำลังใจครับ สัญลักษณ์ แห่ง บ่งบอกถึงเวลาหมดหมดเวลา ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับ น้องเจมส์ยอดไผ่โอ้ ขอบคุณนะครับลูกชาย บอกว่ากันโดนเฮ้า ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านด้วย การแสดงของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง ค่ำคืนนี้ครับ การแสดงใด คำพูดใดวาจาใดกิริยาใด หากไม่เหมาะสม ต้องขอกราบประทานอภัยแฟนๆนำเด้อ เสร็จสิ้นจากเวทีนี้ ทีมงานเดินทางเปิดทำการแสดงต่อที่ อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ขอ เอฟ ซี แฟนคลับครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ขอพี่น้องเจริญรุ่งเรือง สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขุสุขคนครับ คิดเงินขอให้เป็นเงินครับผมคิดทองขอให้เป็นทอง ขอให้เงินไหลน่องทองไหลมา ประกอบธุรกิจการงานใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะครับ ขอบคุณ ครับ เอฟ ซี แฟนคลับ ขอบคุณลูกชายเกียรติบอลลูกชายยอดไทย วันนี้ให้ทีมงานสาวหน่อยมากเท่าใดขอให้ได้ขึ้นลอยเท่าพันเท่าขอเจริญรุ่งเรือง บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่อ้อมดีๆโปรดักชั่นนะครับผมเหมาหนังภาพยนตร์คายอ้อหนึ่งรอบนะครับ ขอบพระคุณเด้อครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับ เจอกันวันที่เจ็ด
ครับพี่น้องครับเตรียมตัวเดินทางเลยได้บัดนี้หลังจากจบเต้ยลาลาพี่น้องครับ ตอนนี้เราอยู่ปากทางบ้านคีรี ครับ ติดติดกับเขาหินซ้อนเนี่ยแหละครับพี่น้องครับ เตรียมตัวจะเดินทางไปที่อ้อมใหญ่ครับปาร์คครับ อ้อมใหญ่ปาร์ค ครับ สามพรานทั้งปุละออกไปทั้ง นครปฐมปุละครับผม ไปทางบางบัวทองพุ่นละตอนนี้ครับ ตอนนี้เตรียมตัวจะเดินทางครับพี่น้อง หกโมงกว่าๆแล้วครับหกโมงสิครึ่งแล้วครับ หกโมงสิครึ่งประมาณโมงหนึงเลยครับ เดินทางครับพี่น้องครับ เดินทางครับ ตอนนี้ทีมงาน ผู้จัดงานก็ เพิ่นกำลังรื้อของแล้วครับพี่น้องครับ เก็บสิ่งเก็บของแล้ว เมื่อคืนนี้อาญะครับคนครับ คนเยอะมากเลยครับ เก้าอี้เต็มลานเลยครับ นี่ครับ ตั้งแต่พี่ละตั้งแต่หม้องผมยืนพี่ละมีแต่เก้าอี้ครับเก็บเก้าอี้ไปนี่เรียงใส่ลายเก้าอี้เหลืองๆนี่ครับ เมื่อคืนบัตรเก้าสิบเก้าบาทครับพี่น้องครับ บัตรเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็ เพิ่นขายโต๊ะได้นำครับขายโต๊ะบ่รู้ว่าได้จักโต๊ะนะครับแต่ว่าหลายแรงโต๊ะครับ นี่ครับเขา กำลังเตรียมตัว ทีมงานเราก็เริ่มเก็บสิ่งเก็บของรื้อเวทีกันแล้ว โรงงานเยอะพอสมควรอยู่นี่พี่น้องถือว่าโรงงานเยอะ เป็นวันอาทิตย์ครับแต่ว่าเพิ่นก็หลายก็จริงครับแต่ว่าอยู่เต้ยลาก็ บางตาแหน่จักหน่อยเพราะว่าเป็นวันทำงานวันนี้ครับวันจันทร์ บางตาจักหน่อยตอนผมลุกขึ้นมาเต้ยลาถ่ายเต้ยลา ครับทีมงาน กำลัง เก็บของการเตรียมตัวจะเดินทางตอนนี้ รื้อเวทีแล้วครับพี่น้องครับ รื้อเวที พงทัดลงแล้ว รถพญารัตใส่พงทัดโอ้รถพญาวันโอ้หลงพญาวันครับพญารัตหลงกันอยู่เลยผมก็ได้ <laughs> ตอนนี้เทียบหน้า เวทีก็คือสามคันครับรถพงทัดรถ อ่าคันเอ่อ ข้อหน้าครับ ข้อหน้าสองคันครับรถ ข้อหน้ารถชาร์จนะครับผม ส่วนจอ แอล อี ดี ออกมาแล้วครับพี่น้องนี่จอ แอล อี ดี ออกมาแล้วกับรถรีบนี่คือของเต็มแล้วพร้อมจะเดินทางครับครับรถลั่งกำลังถอยออกมาอยู่ครับตอนนี้ ติดรถสังกะสีอยู่ครับเพิ่นเตรียมตัวจะเดินทางแล้วครับสำหรับสามคันนี้ครับ สำหรับสามคันนี้เตรียมตัวจะเดินทางแล้ว ครับ ทางนั้นก็สิเป็นฉากสองคันนี่เนาะพี่น้องครับ เดินทางก่อนครับต่อด้วยทีมรถบัส ครับ ต่อด้วยทีมรถบัส เส้นทางก็ยังทีมรถบัสยังบ่ทันปรึกษากันอยู่ มันข้ามกรุงเทพพี่น้องครับจักสิไปเส้นใดเดี๋ยวนี้ ข้ามกรุงเทพผ่ากรุงเทพเลยล่ะ จี พี เอส เพิ่นให้มา ย้านติดแหละครับเนาะเว้นจอยวันจันทร์นำ สิฮอดกรุงเทพก็ ช่วงพอดีแหละครับนี่ประมาณสามโมงสี่โมง ปลาลัดออกไปแล้ว ปลาลัดออกไปยังโอ้ยังอยู่ ยังแดงกระเทยเลยอยู่นี่อยู่ปลาลัด มันออกไปแล้ว นี่ครับทีมรถบัสเฮา รอให้ลูกๆ อาบน้ำ หาข้าวหาน้ำกินก่อนกันจะได้เดินทางกันล่ะครับพี่น้อง ครับ รถอาจารย์นักดนตรีครับ นี่ครับทีมงานของเราพดอนเฮากำลังรื้อเวทีเด้อ เตรียมตัวเดินทาง สำหรับรถบัสเฮาก็ได้ ดีฝนบ่ตกครับพี่น้องเอ้ย ฝนเป็นเป็นผลา <laughs> ทุกเทื่อก่อนเล่นเนาะ สองสามมื้อที่ผ่านมาก่อนเล่นนี่ ฝนตกครับพี่น้อง มื้อนี้ถือว่าโชคดีของเจ้าภาพ โชคดีของทีมงานครับ โชคดีของผู้จัดครับพี่น้องครับ ไม่เจออุปสรรคครับมีลงป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะครับช่วงบ่ายๆ หลังจากนั้นมาก็บ่มีแล้วครับพี่น้องครับ บ่มีครับก็สะดวกในการ มาเบิ่งมาชมหมอลำครับเอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับป๋าโก้สุริโยบันทานำเสนอบรรยากาศครับ ก่อนการเดินทางครับพี่น้องครับอยู่ดีมีแฮงพี่น้องครับพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ